สวัสดีค่ะ กำลังจะหลับแล้วเหรอลูก น้องเอด้าวันนี้อายุครบ3อาทิตย์แล้ว ตอนนี้ คุณเธออยู่ใน เบาะนอน เอาเบาะนอนมานอนเล่นในบ้าน เปรียบเสมือนคอกส่วนตัว พี่วินก็แอบมาแย่งอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมคะลูก ไม่ค่อยได้ออกไปเดินข้างนอก เอามานอนเล่นในบ้านนี่แหละดี เดี๋ยวไม่คุ้ม ไม่มีใครมาชน ไม่ต้องมีใครมานอนทับ อยู่คนเดียว กินนมอิ่ม เพิ่งกินนมอิ่ม อายุครบ 21 วันแล้ว สุดยอดไปเลย เวลาผ่านไปไวมาก ไวจริงๆ แป๊บเดียวจะเดือนหนึ่งแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะไปหาหมอ ไปดูพัฒนาการ ก็จะไปเช็ค ร่างกาย จับแข้งจับขาตรวจหูตรวจตา พบหมอตอนครบ1เดือน แล้วเดี๋ยวมีตอนครบ6เดือน แล้วเดี๋ยวก็จะมีโปรแกรมฉีดวัคซีนอะไรเรื่อยๆ เขาก็จะนัดมาเรื่อยๆ ใช่ไหมคะลูก อิ่มเลยอ่ะลูก กินนมไป2ขยัก แต่ยังไม่หลับ เมื่อวานนี้หลับดีดี หลับทั้งวันเลย ทั้งกลางวันกลางคืน เดี๋ยวนี้ ปรับเวลาปรับตัวละ อึเป็นเวลา อึช่วงค่ำ ช่วงค่ำไปถึงช่วง ค่อนไปทางดึกๆหน่อย นี่ก็ไม่ดึกนะ เมื่อวานเท่าไหร่ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม แล้วก็นอน ใช่ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งช่วงวันแรกๆนี่อึตลอดเวลา ดูซิจะค่อยๆหลับไปไหม อ๋อ เมื่อวันก่อนก็ไป ให้พยาบาลเขาก็ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง ก็ น้องเอด้ายาว 51.5 ละ ตอนเกิดใหม่ๆยาว 49 ส่วนหัวน่าจะ 36 นะ ก็ใหญ่ขึ้น หัวใหญ่ขึ้น ตัวยาวขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้น 3.5 แล้ว ถ้าเทียบอายุกับพี่วิน ช่วงพี่วินที่อายุเท่ากัน พี่วินจะตัวเล็กกว่านะ น้ำหนักขึ้นน้อยกว่า มาม่าคิดว่าน้องเอด้าเนี่ย โตขึ้นน้องเอด้าจะแปลงร่างเป็นมิชลินแน่นอน ต้องอ้วนแน่นอน จ้ำม่ำแน่นอน ใช่ไหมคะลูก เนี่ยผมไม่ค่อยร่วงอะ ถ้าเป็นพี่วินนะผมร่วง ผมช่วงหน้าร่วงไปเยอะเลย กลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆ ผมพี่วินร่วงมาก ติดตามที่นอนเต็มไปหมด แต่น้องเอด้าไม่ค่อยมีร่วงนะ ผมไม่ค่อยร่วง ดีแล้วลูก ผมจะได้ดูหนาๆดกๆฟังแม่พูดไป น้องเอด้าก็จะหลับใช่ไหม เดี๋ยวห่มผ้าให้ ห่มผ้าให้นะ ห่มผ้าให้นะ หนาว ไม่ได้ใส่ถุงเท้า หนาวหนาว นอนคว่ำก็จะอุ่นหน่อย ไม่ค่อยผวา ความแตกต่างของสองคน พี่ภาวินก็จะไม่ชอบนอนคว่ำนะ จะนอนหงาย แต่หัวจะเอียงแบบ เอียงเหมือนคนนอนคว่ำเลย ส่วนน้องเอด้าเนี่ย ชอบนอนคว่ำ ชอบนอนที่แนบอก นอนหลับคาอกอย่างเงี้ย จะชอบ รู้สึกว่า จะได้อุ้ม บ่อยมากกว่าพี่วินอีก เพราะของพี่วินเขาจะหลับง่าย น้องเอด้าก็จะหลับช้านิดนึง สองพี่น้องก็แตกต่างกัน เลี้ยงไม่เหมือนกันนะคะ น้องเอด้านี่ก็ต้องอุ้มขึ้นมากินนม อุ้มขึ้นมาแล้วก็ให้กินนม ส่วนพี่วินนอนกินหลับเลย นอนหลับกินหลับนอนหลับ เจ้าตัวนี้นี่ต้องการความอบอุ่นนิดนึง ตอนกลางคืนบางวันก็โหกว่าจะนอน ใกล้จะหลับแล้วเหรอลูก โอเค หม่าม้าไม่กวนแล้วนะคะ หม่าม้าซักผ้าค้างไว้อยู่ เดี๋ยวหม่าม้าไปดูเครื่องซักผ้าก่อนนะคะ บายบายค่ะลูกรัก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ดูซิว่าจะเอาอะไรมา นำเสนอกันอีก อัปเดตรายวัน น้องเอด้ารายวันนะคะ บ๊ายบาย